ไปเจอคอมเมนต์หนึ่งมานะคะเพิ่นบอกว่าอยากใช้ตัว booster วิตามินตัวนี้แฮงแต่ว่าเสียดายบ่ได้ท้องว่าซั่นค่ะ คือต้องย้ำเลยนะคะทุกคนว่าครีมตัวนี้เนี่ยมันบ่แม่นครีมสำหรับคนท้องนะคะ มันเป็นครีมบำรุงผิวใสที่คนท้องสามารถใช้ได้นะคะ ผู้ใดที่มีปัญหารักแร้ดำข้อศอกด้านนะคะ ตรงใดดำๆด้านๆนะคะ เป็นจุดด่างดำตามโตแนะนำเลยนะคะ หรือว่าผู้ใดที่มีรอยแตกลายรอยแผลเป็นหลังคลอดนะคะบ่ว่าจะเป็นรอยแตกลายจากการเคยอ้วนมาก่อนนะคะก็สามารถเอาไปทาได้นะคะบ่ว่าจะเป็นรอยแผลเป็นต่างๆน้องก็ช่วยได้นะคะเออนะ มันมีกระปุกสีดำกับกระปุกสีส้มมันต่างกันจั่งใดนะคะ ตัวนี้เป็นตัวพรีเมียมนะคะ ทุกคนเป็นสารสกัดคูณสองนะนะนี่จัดโปรโมชั่นให้เลยนะคะสำหรับผู้ใดที่อยากจะเอาไปตุนไว้ผู้ใดที่กำลังตั้งครรภ์อยู่นี่แนะนำเลยค่ะ ตัวป้องกันไม่ท้องแตกลายได้ดีมากๆเลยนะคะ ปกติ สาม กระปุกแบบนี้พัดขายอยู่ที่ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ หรือว่า หกหมื่น วอนนะคะ แต่ว่ามื้อนี้พัดขายเพียง สี่หมื่นเก้าพัน วอนนะคะ หรือว่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรีทั่วไทยและก็เกาหลีนะคะ เนื้อครีมเข้มข้นแบบนี้บ่มีอีกแล้วค่ะทุกคนสารสกัดคูณสองไปเลยนะคะ ผู้ใดสนใจจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ทักหาแอดมินได้เลยค่ะ